สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Little Ears Big Words. Hello and welcome to Little Ears Big Words, the podcast that helps Thai parents use more English with their kids one moment at a time. ดิฉันสาค่ะ เป็นคุณแม่มือใหม่ที่อยากฝึกใช้ภาษาอังกฤษกับลูกในชีวิตประจำวัน และก็อยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่มาลองไปด้วยกันค่ะ Why praise matters. Praising our children isn't just about saying good job. การชมลูกเนี่ยนะคะสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันช่วยเสริมความมั่นใจให้เขา และทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยมองเห็นความพยายามของเขา และความพยายามของเขาเนี่ยมันมีความหมาย But did you know that the way we praise matters too? แล้วรู้กันไหมคะว่าวิธีที่เราชมลูกเนี่ยสำคัญมากๆเลย In English, we often praise effort, not just results. ในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเน้นชมที่ความพยายามเนาะ เราไม่อยากจะเน้นแต่ความเก่งล้วนๆนะคะ So instead of just saying you're smart, we can say you worked really hard on that. คือไม่ใช่บอกแค่ว่า โอ้โห เก่งจังเลยลูก แต่เราพยายามจะพูดเพื่อชมความพยายามของเขาว่า โอ้โห พยายามจนสำเร็จเลยนะลูก เราลองมาเรียนรู้ประโยคภาษาอังกฤษที่ง่ายๆในการชมลูกในชีวิตประจำวันกันค่ะ อันแรกนะคะ I love how you did that. I love how you did that. แม่ชอบวิธีที่หนูทำมากเลยค่ะ ซึ่งเป็นการชมทักษะหรือวิธีคิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I love how you clean up the toys นะคะ I love how you clean up the toys. ประโยคถัดมาที่ใช้ได้นะคะ You're getting better and better. หนูเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะใช้ประโยคนี้ในเวลาที่เราสังเกตว่าลูกเนี่ยทำอะไรได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์มาซะทีเดียวเนี่ย แต่เราก็เห็นว่าเขาพยายามปรับปรุงให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้นมา หรือประโยคที่เพิ่งพูดไปเมื่อตอนต้นนะคะก็คือ You try really hard. You tried really hard. หรืออีกอันหนึ่งนะคะ You worked really hard on that. You worked really hard on that. คือเป็นการบอกว่าหนูพยายามอย่างมากเลยเนาะ เป็นการชมความตั้งใจ อย่างเช่นเวลาที่เขาหัดเขียน หัดพูดภาษาอังกฤษ หรือว่าเขาหัดพูดคำอะไรสักอย่างที่เราสอนไป หรือว่าพยายามต่อบล็อกหรือสร้างอะไรสักอย่างนะคะ แต่เขาอาจจะยังไม่เสร็จเนาะ แล้วก็ชมไปเลยนะคะ That was very kind of you. That was very kind of you. หนูใจดีมากเลยลูก สำหรับประโยคนี้นะคะ จะใช้ชมในตอนที่ลูกเนี่ยแบ่งของให้เพื่อน หรือว่าแบ่งของให้น้อง หรือว่าช่วยเราทำงานบ้านนะคะ เป็นการชมว่าโอ๊ยเขาเนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจ หรือว่ามีความใจดีในการทำอะไรสักอย่างให้คนอื่น เสียงของเรานะคะสำคัญมากเลยเวลาที่เราพูดกับลูก อย่าลืมยิ้มและสบตาลูกเวลาพูดคำน่ารักพวกนี้ด้วยนะคะ Remember, the tone is just as important as the words. A warm smile goes a long way. Try using just one or two phrases from this episode today. Small steps, big results. ค่ะ เรามาทบทวนกันเนาะว่าวันนี้ได้ประโยคอะไรไปบ้างนะคะ I love how you did that. I love how you did that. You are getting better and better. You're getting better and better. You tried really hard. You tried really hard. You worked on that really hard. You worked on that really hard. That was very kind of you. That was very kind of you. ขอบคุณมากนะคะที่มาฟัง Little Ears Big Words กับสาในวันนี้ อย่าลืมใช้ประโยคชมลูกเล็กๆเหล่านี้ในแต่ละวัน แล้วเราจะเห็นพัฒนาการที่น่ารักของลูกค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้า See you next time. Bye for now.